นะครับ แต่ว่าคุณไม่คุยตรงนี้ อาตรงไม่นี่อานานตะกิดนะครับ ว่างที่ว่าทารีเพลย์ได้พี่น้องครับ ไม่ได้ตรงกันทุกคนนะครับ บางคนว่าอยากอีตรงแต่ไม่ตรงเพราะมันอยู่ที่ว่ายามตกขวากวันเกิด เราสามารถที่จะเข้าบ้านรางได้ไหม นะครับ หลายๆอย่างพี่น้องครับรวมกันต้องอยู่ในที่ในธรรมด้วยนะครับ ปันปลือเดี๋ยวว่า ถือว่านางกันทางช่องคุณในเดียวนะครับ ก็ครูหม้อมาชอบมาเจ้า นะครับถือว่ามีจริง นะครับ แต่ว่าถ้าถึงเวลาก็ตรงแต่ไม่ถึงเวลาก็ไม่ได้ทำปลื้อโดยบังคับก็ไม่ได้ว่าก็ตรง นะครับ อ๋อเออ โอเลตายามหนึ่งนะนกขูดมันร้องพอยังลาวก็ยามจ้อง นี่เคยเตือนกัน
อ๋อว่ายามหนึ่งนะนกขูดมันร้องแต่อย่างแล้วยามสองยามสองก็เตือนกัน
กตินี้จะปลุกแล้วนะแม่ทองเอวันให้หยิบแม่นะกันทองออกกันทองมาบวนปาก
อ๋อแลดูจะปลูกหน้าแม่ทองเอวานยิบแม่กันทอง ขันทองมาบวนปาก
ยกขึ้นตาเวอนะพระราชครูให้แม่มาเสวยพลู เสวยมาก
อ๋อว่ายกขึ้นเถิดราชครู มานั่งเว้ยพลู เว้ยพลูแล้วเว้ยมา
แล้วก็ว่าเล่าเปล่าว่าอยากแต่มากพลูก็จะสู้อ๋อจะสู้ให้ตานกิน
อะไรโนมากครูมันหายากและมากครูจะสู้จะรู้ให้พอกิน
อันละก็ว่าธรรมเนียมแผ่นดินมันสูญสิ้นก็เสียแล้วเสียแล้วและน้องนะ
อะไรดูธรรมเนียมนั่นแหละของแผ่นดินมันสูญสิ้นเสียแล้วเสียแล้วนะน้องนะ
แล้วว่าฤกษ์มันงามกระส่วนยามมันดีป่านี้มันสมขาดกระสมขาดปลาทา นะ
เอาแหละดูเรื่องงามส่วนยามมันกันดีแล้วป่านนี้มันส้มขาดส้มขาดปลาทานา
แล้วผู้มินเรียกไอ้นะแม่เออเรียกไอ้แม่โผนะชมใจ ใส่ที่ไม้มา
เอาแหละดูเรียกไอ้เรียกไอ้นะแม่เป่าจมใจ ใส่ที่ไม่ มา
ในละแม่เมาคลืนกองกาจะจะเอินกันเนินจากกันเนินจาอยู่ว่าเลย
แหละดูแม่เป่าคลื่นกงคาจะจากอื่นเดินจ่าเดินจ่าอยู่ว่าเลย
อเลตาใจสิ้นนั่นแหละเหมือนกระดานและไม้จะโทษจ้าผ่านให้ทานเตย
แลดูใจสิ่งเหมือนกระดานว่างจะทอดสะพานให้ตานเตย
ต่างใจได้หลายตามใจไม่มาจริงใจคนทรงเถิดแม่นา
แลดูใจได้ใจไม่มาสิ่งใจคนทรงตืดแม่นา
แล้วก็ว่าแต่ไรแต่ก่อนไม่แค่นอนแม่ไม่อ่อนได้โยชา
แลดูแต่รอยแต่ก่อนไม่แกนอ่อนแม่ไม่อ่อนได้อยู่จาก
องค์ไหนจะส่งก็ขอให้แรงส่งถ้าองค์ไหนแม่เออจะมาให้แรงมา
องค์ไหนจะส่งให้แรงส่งองค์ไหนแม่จะมาให้แรงมา
ในจับทรงที่บ้าทรายและคอยอยากคอยใหญ่มาบากว่า
เออจับส่งที่บ้านรายคอยอยากคอยยายไปบ้ากว่า
ในจับทรงให้แข็งแข็งจับลงก็ตีแข็งตีแข็งและตีกา
เออจับส่งลงให้แกงแกงจับลงที่แข็งลงที่กา
ว่าแลโดแลโด แลโดแลโดครูหมอรูโบแค่ร้อนมา
โอแลดูแลดูครูหมอรูปโอแกร้อนมา
ว่ามาแล้วตึงแล้วแม่เอ้ย
อาจจะไปแกล้งแกล้งนะครับ จับตรงไอ้แกล้งแกล้งใส่ขึ้นท่านก็ อาจารย์ขึ้นนะครับ
จับให้กลุ่มจีนให้กลุ่มใจแม่เออ ลูกล้านทำไมแล้ววันนี้ออกข้าวออกของออกเงินออกทองไม่ใช่บาททองบาท ทำเพื่อใครก็ทำเพื่อฐานนั่นแหละ
เอาแกล้งว่าแกล้งแกล้งไว้แล้ว
ไม่ว่าแม่พ่อแม่เมาคลืนแม่แค่นอน ม่วงทองม่อมรองและริบร่องหัวช้างริบตามหัวเฉียครูมอนุราทุกองนะ ส่งให้กลุ่มเหนือส่งให้กลุ่มใจลูกล้านจะได้เต้ยจะได้ตาม มาแล้วให้ตรวจข้าวตรวจของแล้วแม่เออ ว่าลูกหลานทำไมนี่ถูกต้องแล้วไหม บายใจแล้วไหม ผมโนราภูมินเองโนราใหญ่มาถึงก็เห็นลูกหลานเตรียมข้าวเตรียมของไอ ตรวจแล้วถือว่าถูกต้องสมบูรณ์แบบแล้ว เพื่อความบายออกบายใจ ให้ฐานได้ขึ้นตรวจอีกครั้งหนึ่งเชิญและแม่เชิญและพอ อย่าอย่าเป็นดูรางพอเออแม่เออ แล้วว่าสิ่งหนึ่งสิ่งไหนที่ไม่ถูกก็บอกลูกบอกหลานพรุ่งนี้ได้จัดสรรนะนายนะครับ คอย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 แม่เออ ขึ้นที่ที่หนึ่งนะ อย่าอย่าเบรงหมอเออแม่เออ ให้พ่ออ้อมปากอ้อมคอ และตรวจให้ทวนตรวจให้ที่และ ลูกหลานทำให้แล้ว ทำในครั้งนี้ทำให้ถูกต้องทำให้สมบูรณ์แบบ อย่าให้เร็วแรงลูกจ้าจ้า เอออย่าให้เร็วแรง ให้นกเหนือให้บายใจแล้ว จ้า อ่าต่อเดียวเชิญหนังในป้าข้าวคนละแม่เออ อ่าเชิญหนังในป้าข้าวคนไม่นะ ต่อเดียวลูกล้านได้ได้ตามได้ไต้กันว่าเอาพันพลื้อทำมันพลื้อต่อไป เอ้ยได้มั่ง
รู้ตัวไหม รู้ไหมเดี๋ยว
คือคือ
ชวน พูดได้แต่หนักมาก
เออเจ็ดแล้ว
พูดแรงหน้าเซ็ต
เออเจ็ดแล้วก็เจ็ดแล้วนะบันนั้นก็
ตัวร่วมหัวเรียกเดี๋ยว
เจ้าก็ทำปีด้านปืนไหม
ใช่จะทำเพดานปืนไหมครับ
ไปเต็ดแล้วกันนันดูรา
เลยเลย มันเด็กกูเล่นเคยมา พวกที่ก็มา ว้าย
อ๋อพวกแกตีก็มาไม่มา
อันมา
พวกแกไหนไอ้จนว่า
เด็กเลย
ไม่รู้ไปจุกจุงไม้ช่วยมือมาเปลือนี่
เอาแต่ลูกมาได้
ไม่ทำได้กัน
อย่าไปบังคับเราบังคับเราบ้าเราเรา
เนี่ย
ถึงเขาไม่มาก็อย่าไปให้โทษเขาถือว่าเราลูกหลานเหมือนกัน นะไม่ต้องไปให้โทษเลยเลย เขากับลูกหลานเราเนี่ยตอนนี้
ดูลาเออโบลาไปให้ตูเวลาโบตูละมาเจ
ที่คนนี้ตัวคนนี้แกเก็ตหัวโก้แกว่าแกผิดได้มั่งคนล่างตึนนี่กันไปแล้วเดี๋ยวมาช่วยงานอยู่หลายวันแล้วกัน
คิดว่าเขาทั้งปี
เออหัวโก้นี่มันเก็ตกันทั้งปีเลยเป็นว่า
ทำยาวะ พอได้ค่ายยาวคิดว่าเขา
ว่าปิดไปหรือว่าความใกล้ปันปลื้อกันว่า
ไม่ไปเลย
ไม่เปลี่ยนเลยนี่นะ
นักหลำนี่
ไม่เปลี่ยนเลย
ตอนนี้ตอนนี้ป้อมมันคิดถึงเป็นแก
นี่อ้อเลยไปเอาต่อเจ้า
พอมาต่อเช้ามียังไม่มีอ้อมเลยใช่ไหม
มีอ้อเลยใช่ไหมตัวนี้นะพี่
มีไหมอ้อมเลย
มีอ้อเลยอยู่ไหมตัวกล้องเขาตอนนี้
นี่
อยู่อยู่อยู่ไหนเลย
อยู่บนอยู่บนเรือนใช่ไหม เดี๋ยวยิงเนาะ
อยู่แก่ว่าแก
อ๋อต่อเช้าต่อเช้าตัด
อ๋อตัวเจ้าขอให้คนตู้เขามาก็ได้ ซึ่งการทำเพดานแล้วเลยมาตั้งแต่ตัดเบื้องเจ็ดปีนั้นเจ็ดปีที่ตัวเจ้า
ตึงตึง คนรุ่งไม่ตีว่าปี จีจีจีตึงตึง
อ๋อคนรุ่งรำไหว้คนรุ่งบุญรำไหว้กัน
คนรำไหว้กันตึงตีคนพอพอว่ารำพอว่า ดาบตีว่า มึงไม่ต้องตึงช่องปีมึงต้องทำเหลา
ซึ่งเนี่ยปันนี้ไม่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  คือสัญญากันแล้วนะ คุณเนี่ยสัญญากันแล้วนะเออซึ่งการคนตัวเจ้าคนรุ่งรำกันใช่ไหม เพราะว่าคนรุ่งรำ
คนตรงรำครับ
โอเคเจ็ดเขาจากกันนั้นเจ็ดเหลืองเจ็ดราวแล้วได้ปักป้อนดูราได้ปักประวัตินี่จนว่าเก๋ที่ตามแล้วนะตัวเจ้าลงมือกันว่าเจ้า
ไม่ไม่ไม่
เอออ๋ออ๋ออ๋อยังครับ
ยืนยืนอยู่ที่นี่แก
ที่ที่
เออ
แม่
เออ เออ แต่ว่าคนที่นี่เขาไม่เข้าเล่านะ เขาเป็นเล่า
ถ้ามองต้อง
ไม่ใช่มองต้อง
ถ้ามองทองมุมลงควายชายนะก็ก็แล้ว
เออนี่ก็ไม่เข้าเล่า
อันนี้เข้ามาปลาน้ำปลาน้ำไม่ก่อน
ก็กิน
ก็ก็ตัวนั้นนะ
จ้าก็แต่งตัวร่าร่ำ
เรานึกว่าเรารำให้พออาพี่จวนเลย ไอ้ยา เฮ้อเฮ้อ เดินให้ถ้าพ่อแม่พี่น้องไม่รังเกียจรอยยิ้มและเสียงปรบมือสักทีที่ครับ ขอบคุณครับ ไอ้ยา
ไอ้ยะ แล่แต่ล่างคนหัวเด็กแต่เดี๋ยวแม่เปลี่ยน จ้า ไอ้ยะ จ้าจ้า
เฮ้อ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 เฮ้ยเฮ้อ
กลิ่นแค้นกันต่อเดี๋ยวกลิ่นแค้นกัน ไอ้ยะไอ้ยะกลิ่นแค้นกันไอ้ยะ
ไอ้ยาเฮ้ยเฮ้ย
เอาสองมือสองมือ ไอ้ยะ